สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ สไตล์ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งตัวท็อป ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพครับ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนั่นคือเจ้า FORD EVEREST สองจุดศูนย์ Bi-TURBO Titanium Plus Auto โฟร์ Wheel สองพันยี่สิบ สีดำหล่อๆ เลขไมล์สามหมื่น โอ้โห คันนี้หล่อมากครับ ไมล์น้อย รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับคุณผู้ชม ออกศูนย์ มือเดียวป้ายแดง รับประกันโครงสร้างเลขไมล์แท้ครับคันนี้ เข้ามาล่าสุดวันนี้เลยนะครับ อัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับคันนี้ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Auto โฟร์ Wheel ครับ สีดำ นี่ครับ มาอัปเดตรถสภาพแรกเข้ากันเลยนะฮะ นี่ครับ สภาพเดิมๆ สภาพแรกเข้าก่อนเก็บงานก่อนปรับสภาพนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำตัดต่อ ไม่มีกับเครื่อง ไม่มีผิดกฎหมาย สวยเดิม โครงสร้างเดิม สีดำเท่มากเลยคันนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Bi-Turbo สองจุดสอง นี่ครับ แล้วก็มาพร้อมรุ่นท็อปด้วยนะฮะ หลังคาซันรูฟเป็นตัว โฟร์ Wheel นะครับคันนี้นะครับ ใครที่เคยใช้งาน Ford หรือว่าเคยลองทดลองขับ Ford จะชอบมากๆครับคุณผู้ชม เพราะว่าสมรรถนะของเขาช่วงล่างแน่นหนึบพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหน้าหลังคันนี้ เป็นรุ่น Titanium Plus Auto โฟร์ Wheel นะครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านแปดแสนมีทอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ออกใหม่ป้ายแดงวันนี้ราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆครับ ไมล์สามหมื่นกว่าโล ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะฮะ วันนี้มาอัปเดตรีวิวฉบับเข้าใหม่เลยนะครับ แรกเข้าสภาพเดิมๆนะครับ ฝาท้ายก็เปิดปิดไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สามารถเปิดที่รีโมทก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดที่บริเวณฝาท้ายก็ได้ครับ นี่ครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ Wheel เชื้อเพลิงดีเซลครับคุณผู้ชม สวยงามคันนี้สภาพใหม่มากนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับ สามารถพับเก็บระบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มกดอยู่บริเวณด้านขวานะครับ นี่ครับ กดพับไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นรถที่ออปชั่นให้มาครบจัดเต็มเลยนะครับ สายพันธุ์อเมริกันนะครับ รถยุโรปสายพันธุ์อเมริกันนะครับ ช่วงล่างแน่นหนึบนะครับ ออปชั่นโคตรแน่นเลยคันนี้นะครับ สภาพดีเยี่ยมนะครับ การันตีโครงสร้างเดิมนะครับ นี่ฮะ หลังคาซันรูฟนะครับคุณผู้ชม แอร์เพดานนะครับ หลังคาซันรูฟฝาท้ายไฟฟ้านะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ น็อตไม่เคยมีการถอด นี่ครับ รีวิวสภาพแรกเข้าเลยวันนี้กันครับ ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ วันนี้วันจันทร์นะครับ ตรงกับวันหยุดชดเชยด้วยนะครับ ใครที่กำลังดูรีวิวนี้อยู่นะครับ สนใจอย่างไรก็สามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ มีไฟส่องสว่างด้านหลังให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กางออกด้วยระบบไฟฟ้าสำหรับเบาะแถวที่สาม ใส่พรม diamond cut พรม หก ดี สีน้ำตาลมาให้นะครับ นี่ครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากครับรุ่นนี้นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่สีดำหล่อมากครับคุณผู้ชม ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงามนะครับ Titanium Plus ครับ Auto โฟร์ Wheel ไฟเบรกนะครับ มีตัวหนังสือ Everest อยู่ด้วยนะครับ บริเวณเส้นคาดฝาท้าย เวลาเราเหยียบไฟเหยียบเบรกนะครับ ไฟนี้จะติดนะครับผมเป็น แอล อี ดี เป็น โฟร์ Wheel ได้นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ รุ่นท็อปสุด นี่ครับ โอ้โห สวย สเกิร์ตท่อคู่นะครับ นี่ครับ สเกิร์ตท่อคู่นะครับ ชุดแต่งนะครับ เป็นของ Victor นะครับ ชุดแต่ง Victor สไตล์ท่อคู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สีดำ รุ่นท็อปสุดนะครับ ออกใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ล้านแปดแสนมีทอน วันนี้ราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าใช้มากครับ คันนี้นะครับ เหลือ แปดเก้าห้า เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ สามหมื่น คุ้ม มือจับเป็นโครเมียมใส่ตัวเบ้ากันรอยดำด้านมาเอเวอเรสต์นะครับ ฟิล์มเขาติดมาเป็นฟิล์ม อ่า ฟิล์มสะท้อนนะครับผมนี่ครับ เป็นฟิล์มสะท้อนเป็นประหลอดนะครับ ฟิล์มประหลอด ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถติดใหม่ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นฟิล์มดำก็เท่ๆนะ ฟิล์มดำหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ หรือจะรอบคัน แปดสิบ ก็ได้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวฟิล์ม เป็นตัวเครื่องดีเซล Bi-Turbo นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ ดีเซล Bi-Turbo ขับสนุกครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวา ไฟ daytime ซ้ายขวา กระจังหน้าเป็นคิวโครเมียมเซ็นเซอร์รอบคัน นี่ครับ สเกิร์ตหน้าหลังใส่มาให้เลยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ ก็ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับคันนี้ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เหลือปรับสภาพขัดสีฉวีวรรณนะครับ ล้อแม็กนะครับ นี่ครับ ล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้ว ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ร้อยมาด้วยน็อต หก รูนะครับ โลโก้ Ford นะครับ ดุมตรงกลาง แม็กเดิมโรงงานสภาพแม็กใหม่มากครับคุณผู้ชม ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี ดี บี ต่างๆนะครับ ตัวกระจายแรงเบรก ระบบป้องกันล้อล็อกต่างๆ ก็มีให้ครบเลยนะครับ สียางจะมาด้วย สองห้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ แม็ก ยี่สิบ ครับ บันไดข้างก็เดิมโรงงานเลย พื้นสีดำตัดด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ บันไดข้างขนาดใหญ่เดิมโรงงานเลย กระจกมองข้างเป็นโครเมียมพับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ กาบบริเวณแก้มนะครับ มีโลโก้ Bi-Turbo อยู่นะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ มือจับเป็นโครเมียมกุญแจเป็น keyless smart entry ซ้ายขวา คิ้วกันศาสตร์ต่างๆ ใส่มาให้ครบเลย กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ฟิล์มประหลอดนะครับ วันนี้ฟิล์มประหลอดนะ สะท้อนแสงนะครับ ใครต้องการฟิล์มดำเปลี่ยนให้ใหม่ได้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ วนให้ดูรอบคันก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับรอบคันภายนอก นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันครับคุณผู้ชมคันนี้ มือเดียวป้ายแดงนะครับรถมือเดียวป้ายแดง นะครับ รถบ้านแท้ครับคันนี้แปดแสน นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแปดเก้าห้าใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยซื้อสดแอบกระซิบครับคันนี้ไม่เก็บแวตครับ ซื้อสดคุ้มมากครับไม่เก็บแวตนะครับฟรีค่าโอนให้เลยนะครับ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย นะครับ ฟรีพรบฟรีภาษีนะครับ ฟรีดูแลฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้หนึ่งปีนะครับ service ฟรีทางร้านอีกเก้าสิบวันสามเดือนครับ นี่ครับ เบาะตรงนี้นะครับเป็นเบาะหนังที่เขาใส่ปลอกหุ้มมาสำหรับลูกค้าเก่านะครับเพื่อ รักษาตัวเบาะเดิมไว้นะครับเบาะเดิมอยู่ด้านในนะครับเบาะเดิมๆสภาพดีมากครับคันนี้เราจะเอาเบาะหุ้มตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เผยโฉมเบาะเดิมของเขาเลยนะครับ เพราะว่า คันนี้ต้องบอกตรงว่าเจ้าของรักรถมากนะครับขนาดเบาะยังซื้อเบาะหุ้มมาใส่นะฮะเพื่อกลัวเบาะเดิมๆของตัวนี้มันลายนะฮะเขาใส่เบาะหุ้มมานะครับเรารีวิวสภาพแรกเข้ากันเลย ก่อนสปาก่อนเก็บงานนะครับเพื่อนๆนี่ครับเบาะตรงนี้เราเอาเบาะออกนะครับเบาะหุ้มออกนะฮะเป็นแบบสวมนะครับ เป็นแบบสวม นี่ครับเบาะเดิมของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันครับด้านในนี่เป็นเบาะหนังนะนี่ครับให้ดูก่อนเลยนี่ฮะ เนี่ยเบาะเดิมไม่มีขาดครับคุณผู้ชมเนี่ยเบาะเดิมของเขาเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับเบาะเดิม นะครับเบาะที่เป็นหุ้มมาเนี่ยหุ้มปลอกมาเราเอาออกให้นะครับคุณผู้ชมเนี่ย เปิดให้ดูกันก่อนก็ได้นะครับนี่ครับเขาหุ้มเบาะมาเพื่ออะไรเพื่อดูแลรักษา นะครับตัวเบาะด้านในเนี่ยให้มันอยู่สภาพสวยคงทน เนี่ยฮะ ด้านในนะครับสภาพสวยเลยนะครับ เบาะใหม่ๆตรงเบาะหุ้มต่างๆเราออกให้นะครับเราเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยล่าสุดสดๆร้อนๆ ให้ดูกันก่อนสภาพแรกเข้าครับคุณผู้ชม นี่ครับ scuff plate นะครับเอเวอเรสต์ไฟเรืองแสงสีน้ำเงินแบบนี้นะครับตัวสติกเกอร์ตัวกันลายเนี่ยเห็นไหมฮะสติกเกอร์เนี่ย กันลายเนี่ยยังไม่หลุดลอกเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับสติกเกอร์กันลายเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มีสติกเกอร์กันลายอยู่นะครับยังไม่หลุดลอกเลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้าสองตัวพรม หก ดี สีน้ำตาลนะครับแล้วก็คอนโซลสวยกริบ สภาพภายในใหม่มากไมล์ สามหมื่น ครับคุณผู้ชม สภาพแบบนี้หายากมากนะครับเกียร์ออโต้แบบสิบ speed นะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel มี diff lock ให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ cruise control adaptive cruise control ต่างๆมาให้ครบเลยนะครับแจ้งเตือนการชนต่างๆ พวงมาลัยก็แบบ multifunction ครบครันเลยนะครับ นี่ครับสวยงามคันนี้ เกียร์ออโต้สิบ speed นะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel พวงมาลัย power ไฟฟ้า เบามากครับพวงมาลัย ขับดีมากช่วงล่างแน่นหนึบ นี่ครับแผงประตูต่างๆสวยกริบเลยครับคุณผู้ชมดู scuff plate นะฮะ นี่ครับ รถใหม่มากต้องบอกเลยว่าเจ้าของดูแลรักษาดีมากครับน็อตกาประตูเดิมโรงงานโค้ดเดิม นี่ครับ เม็ดองเม็ดอาร์คดึงดูได้เลยนี่ครับคุณผู้ชม สีขาวเราปล่อยไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสีขาวปล่อยไปแล้วนะครับ คันนี้มีสีดำเข้ามาใหม่นะครับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus Auto โฟร์ Wheel รุ่นท็อปสุดในปีเลยนะครับซึ่งราคาป้ายแดงรุ่นท็อปสุดรุ่นนี้ขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน มีทอน นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาจริงที่ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะครับ วันนี้ขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คุ้มสุดๆ ไมล์ สามหมื่น โอ้โหสวยกิ๊บ ดูขอบยงขอบยางครับไม่มีซีดไม่มีด่างยังใหม่ยังเงาอยู่เลย รถไม่มีจอดตากแดดวิ่งน้อยครับผู้ชม รถไม่มีจอดตากแดดวิ่งน้อยใช้งานน้อย ขอบยางขอบยางสวยๆเลยนะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับนี่ครับ โค้ดเดิมโรงงานหมดของแท้ นี่ครับดูขอบยางคิ้วซุ้มล้อต่างๆนะครับยังใหม่อยู่เลย นี่ครับภายในก็ตามที่บอกเลยเบาะตรงนี้เขาหุ้มมานะครับแค่สวมมาเราออกให้ นะครับสปาให้ใหม่ นะครับ ก็จะเป็นเบาะแท้ๆของเขาคู่ตัวเขาเลยนะฮะถือว่าเจ้าของดูแลหุ้มมาให้นี่ก็คือดีเลยนะครับคุณผู้ชม ลูกค้าใหม่ได้เบาะแบบไม่ชำรุดนะครับ นี่ครับ หลังคานะครับซันรูฟติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับสวยเลยไฟส่องสว่างด้านในเป็น แอล อี ดี แบบดาวไลน์นะครับดาวไลน์ แอล อี ดี สวยงาม โอ้โหน่าใช้มากครับ Ford ถ้าใครอชอบรถ Ford นะ ขับสนุกครับ รุ่นนี้ขับสนุกแล้วก็เป็นท็อปสุดเลย ท็อปสุดแล้ว ราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายแดง คุ้ม นะครับ ป้ายแดงก็ หนึ่งล้านแปดแสน มีทอนนะครับ วันนี้เหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟ daytime ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์รอบคัน ล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลัง ระบบเบรกต่างๆก็ให้มาครบเลยนะครับพวงมาลัย power ไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel โอ้โหเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับคันนี้ นี่ครับ เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับนี่ครับ นี่ครับตัวสติ๊กเกอร์กันลายนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ยสติ๊กเกอร์กันลายนะครับตรงนี้นะฮะไม่ใช่แบบมันแตกนะเป็นสติ๊กเกอร์กันลายนะนี่เขายังไม่ได้เอาออกเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ scuff plate สติ๊กเกอร์กันลายเขายังไม่ได้เอาออกเลยครับคุณผู้ชม รถใช้งานน้อยมากนะครับมีตัวล็อกเทคให้ด้วยนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปนะโคตรโชคดีเลย นะคุณได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยแล้วก็เจ้าของดูแลรักษาดีมากเบาะเขาหุ้มมาให้นะเขาสวมเบาะให้นะ ลูกค้าท่านใหม่ได้ไปก็คือได้เบาะคู่ตัวที่อยู่ในเนี้ย ในในที่หุ้มอยู่เนี่ยไม่ช้ำด้วยนะครับ นี่ครับ โค้ดเดิมนะครับ รอยกลับประตูต่างๆนะครับนี่ครับ เพจเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เม็ดอาร์คดึงได้เลยนะครับสวยเดิมโรงงาน สีดำด้วยหล่อมากคันนี้ เท่มากสีดำนี่ครับรถสวยโครงสร้างเดิม นี่ครับ โอ้โห สวยกิ๊บเลย ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม รถมาไวไปไวนะครับ กระจกไฟฟ้าได้เป็นออโต้ทุกบานนะครับ สี่บานเป็นออโต้หมดเลย ไฟฟ้าออโต้ แล้วก็มือจงมือจับต่างๆ ไม่มีถลอกเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยฝั่งคนขับจะเป็นจุดที่ใช้งานเยอะที่สุดนะครับ ตรงมือจงมือจับประตูต่างๆนะครับ ไม่มีถลอกเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วดู scuff plate เขานะยังใสอยู่เลย ไฟเรืองแสงสติกเกอร์ การลายนะครับ ยังไม่หลุดลอกออกเลย นี่ครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ รถสวยคัดคุณภาพมาให้เลย โอ้โห ใหม่มากภายใน ภายในใหม่มากๆครับคุณผู้ชม ดูพวก scuff plate เนี่ยก็รู้นะฮะด้วยครับ ยังใสยังเงายังซอกเนี่ยต่างๆเนี่ย รถไม่ได้ถนนดินแดงนะครับคุณผู้ชม รถใช้งานปกติเลยคันนี้ นี่ครับ รถสวย การันตีโครงสร้างครับ ดูซอกดูต่างๆยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชม อ่า เม็ดอาร์ค โอ้โห เดิมโรงงานทั้งหมด เม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับ มาทดลองขับ มาดูจริงได้ครับ คันนี้ขับสนุกมาก นะครับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus Auto โฟร์ Wheel รุ่นท็อปขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท จากราคาป้ายแดง หนึ่งล้านแปดแสน มีทอน ราคา หายจากป้ายแดงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คุ้ม นี่ครับ ตัวท็อปเลยนะฮะ หลังคาเป็นสีเทานะครับ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์เพดาน ส่องตรงทุกแถวไม่ต้องกลัวร้อน นะครับ แล้วก็หลังคาใหม่มากครับ นี่ครับ ฟิล์มนะครับ ซันรูฟต่างๆ ก็ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหลังคาแก้วนะครับ หลังคาซันรูฟสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เราสามารถปิดม่านได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องการแสงสามารถปิดม่านได้เลยนะครับ safety ตัวล็อกเหล็กต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะ โอ้โห คันนี้สวยมาก เบาะไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ ปรับได้ smooth นะครับไฟฟ้าครับ แล้วก็มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นี่ครับ สามารถขับได้ทุกพื้นถนนเลยนะครับ เกียร์ออโต้ สิบ speed ขับสนุกแรงนะครับ มี diff lock มีระบบช่วยจอดด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีระบบช่วยจอดด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมปุ่ม Engine Start ระบบ Air Auto เป็น Climate นะครับ แยกอิสระซ้ายขวา หน้าจอ ดี วี ดี ก็มองหลัง ระบบนำทาง Navigator ครบ พวงมาลัย multifunction เต็มรูปแบบนะครับ คันนี้มี Cruise Control แจ้งเตือนการออกนอกเลนต่างๆ ครบเลย นี่ครับ ปรับระดับแสงไฟได้นะครับ ปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์ได้ ไฟสูงไฟตาไฟตัดหมอกหน้าหลัง นี่ให้ครบเลย เปิดฝาท้ายนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถคันนี้ดูกันหน่อยครับ เจ้า Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus Auto โฟร์ Wheel ไมล์สามหมื่นครับ นี่ครับ เหยียบเบรกนะครับ กดสตาร์ทได้เลย สตาร์ทติดง่ายมากๆ ชึ่งเดียวเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ไมล์สามหมื่นนะครับ เลขไมล์สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบกิโลเมตรครับคุณผู้ชม ไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์กระจกออโต้ทุกบานนะครับ นี่ครับกระจกออโต้ไฟฟ้าทุกบานนะครับ นี่ฮะ ออโต้ทุกบานเลยคันนี้ ขึ้นลงไฟฟ้าออโต้หมดเลยทั้งสี่บาน หลังคาซันรูฟเปิดได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับหลังคาซันรูฟเปิดได้นะครับ เปิดให้ดูกันนะครับนี่ฮะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับหลังคาซันรูฟครับอ่าเปิดเพิ่มแสงสว่างให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ปิดได้เปิดได้นะครับ นี่สวยๆเลยคันนี้ ไฟส่องสว่างด้านในนะครับนี่ครับเป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นี่ครับแล้วก็ระบบนำทาง Navigator นะครับเป็นภาษาไทยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นภาษาไทยนะครับระบบนำทางเป็นภาษาไทยนี่ฮะสวยงามคันนี้ใครสนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับตัวแอร์นะครับควบคุมนะครับแสดงผลที่หน้าจอด้วยครับนี่ครับปรับเรื่องความแรงต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับปรับองศาต่างๆนะครับนี่ครับกล้องมองหลังนะครับกล้องถอยมาดูกันกล้องถอยนะครับนี่คงนี่ครับเซ็นเซอร์รอบคันมีกล้องถอยให้ครบเลยนะครับเลขไมล์ก็ สามหมื่นหนึ่งพัน โลโอ้โหพวงมาลัยนี่ครับพวงมาลัยต้องบอกว่าเบามากครับคุณผู้ชมเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับเบามากนะครับวิสัยทัศน์การมองดีมากครับเป็นรถยกสูงนะครับนี่ครับมองได้กว้างมองได้ไกลนะครับขับสนุกนะครับช่วงล่างก็ยกสูงมันช่วยซับได้ดีมากครับซับเสียงนะครับซับแรงกระเทือนนะระบบช่วงล่างดีมากคันนี้นะครับระบบเบรกต่างๆก็ให้มาครบเลยนะฮะโอ้โหคันนี้คุ้มมากๆราคาเนี่ยหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายแดงใช้งานคันนี้ซื้อเลยครับจองคันนี้คุ้มแน่นอนครับคุณผู้ชมซื้อสดบอกไว้ก่อนเลยว่าคุ้มมากๆซื้อสดเราไม่เก็บแวตคันนี้ฟรีแวตให้ด้วยนะครับฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปเก็บแวตนะครับฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับโอนให้ฟรีเลยนะครับคุณผู้ชมรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงครับคันนี้คุ้มสุดๆเลยโอ้โหนี่ครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเบาะต่างๆนี่ครับเขาหุ้มมานะครับคุณผู้ชมอันนี้หุ้มหุ้มนะฮะหุ้มมานะครับเบาะเดิมของเขาก็คงสภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราสปาเก็บงานให้นะครับแล้วก็เบาะเดิมของเขาก็ถอดไอ้ตัวเบาะหุ้มนี่ออกนะครับรับรองคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงในราคามือสองหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายแดงคุ้มครับคันนี้เครื่องยนต์เงียบมากครับคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหตอบโจทย์เลยครับนี่ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel ครับ ถนนธรรมดานะครับผมถนนเปียกลื่นนะครับฝนตกหิมะตกถนนดินทรายนะครับถนนโขดหินต่างๆนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ตัว diff lock มีให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับการลื่นไถล parking sensor ระบบช่วยจอดมีให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับระบบช่วยจอดมีให้ด้วยเดี๋ยวผมเปิด แสงหน่อยให้เข้าเข้ามา เห็นชัดๆกันหน่อยอ่านี่ครับ ก็จะมีตัวนี้ระบบช่วยจอดตรงนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยนะครับที่เป็นรูปพวงมาลัยแล้วก็เป็นตัว P เนี่ย นะครับมีระบบช่วยจอดให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเรียกว่า Ford รุ่นนี้เขาให้มาแบบว่าออปชั่นขั้นเทพเลยนะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับออปชั่นขั้นเทพเลยเลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน คุ้ม สุดๆครับคันนี้ ใครช้านะครับ รีบเลยนะฮะ อย่าช้านะครับรีบเลยนี่ครับหลังคาสวยๆเดิมๆเลยไม่มีจอดตากแดดครับ รถคันนี้ผมรับกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีจอดตากแดดขนาดตัวคิ้วยางต่างๆลูกค้าดูนะครับเนี่ยครับพวกคิ้วยางต่างๆพวกเสาบีต่างๆพวกนี้ ไม่มีลายไม่มีด่างไม่มีซีดเลยนะครับขอบยงขอบยางไม่มีกรอบไม่มีแห้ง เพราะฉะนั้นคันนี้ลูกค้าดูแลรักษาดีมาก ใครได้ไปนี่ ถือว่าโชคดีสุดๆเลย นี่ครับ ใครได้ไปใช้งานถือว่าโชคดีสุดๆคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทซื้อสดไม่มีแวต นะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะล้อแม็กไม่มีรอยเบียดครับคุณผู้ชม สวยงาม อันนี้สวยงามเลยนะครับ โอ้โห รอบคัน สวยเดิมโครงสร้างเดิม ใครสนใจรีบด่วนนะครับคันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝาท้ายไฟฟ้า หลังคาซันรูฟตัวท็อป นี่ครับเบาะก็สามารถพับกางด้วยระบบไฟฟ้า คุ้ม นี่ครับ ใส่พรม หกดี มาให้ชุดแต่งของวิกเตอร์นะครับสเกิร์ตหน้าหลังสไตล์ท่อคู่ ไมล์สามหมื่น หายากนะครับคุณผู้ชมรถสวย เกรด A ขนาดนี้ไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ สีดำหล่อๆเลยนะครับ เบาะภายในต้องบอกเลยว่าเบาะใหม่มากนะครับนี่ขนาดยังไม่ถอดตัวเบาะหุ้มที่เขาหุ้มมาออกนะครับ โอ้โหใหม่มากคันนี้ สวยเลยนะครับดูขอบยงขอบยางนะครับไม่มีด่าง ยังใหม่อยู่เลยนะครับนี่ครับขอบคิ้ว นะครับบริเวณ ขอบคิ้วซุ้มล้อต่างๆยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชมกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ครับ แม้กระทั่งตัวไฟสครับเพจนะครับสติกเกอร์กันลายยังไม่ได้ออกเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ คุ้มมากคันนี้ รถบ้านแท้ไมล์น้อยมือเดียวป้ายแดง แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทจากราคาป้ายแดง หนึ่งล้านแปดแสน สนใจรีบด่วนเลยไมล์สามหมื่นเข้าใหม่ล่าสุดครับ ไฟหน้าเป็น Daytime แอล อี ดี ไฟโปรเจคเตอร์เลน Day แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับให้มาครบเลยนะครับ แต่หน้าคิ้วโครเมียม โลโก้นะครับ ฝาโปรงหน้าเอเวอเรสต์นะครับเป็นตัวโครเมียมแบบนี้สวยๆเลย นี่ฮะ เครื่องดีเซล Bi-Turbo ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel ตัวท็อปสุด เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับคุณผู้ชม อ่ะไปดูห้องเครื่องกันนะครับคุณผู้ชมเปิดเครื่องให้ดู นี่ครับ อ่าแล้วครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับเปิดสดๆให้ดูเลย สามจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับ Ford Everest นี่ครับ แล้วก็ตัวฝาโปร่งจะเป็นโช้คนะครับนี่ครับเป็นโช้คนะฮะเครื่อง Bi-Turbo ครับนี่ครับ เครื่อง Bi-Turbo นะครับวางขวางแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้โหเครื่องเดิมๆแน่นๆเลยนะครับนิ่งๆ นะเดินเรียบไม่มีสะดุด นะครับ น็อตแก้มซ้ายขวาโค้ดเดิมโรงงาน โครงสร้างเดิมครับ สวยเดิมน็อตไม่มีขยับ นี่ครับ ขาหน้าเดิมนะครับมก ออโต้อะไรแอนด์ประเทศไทยจำกัดนี่ครับมกต่างอยู่ครบเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับน็อตเดิมเห็นไหมฮะ นี่ครับน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับโครงสร้างเดิมแผ่นกันความร้อน ไม่มีขาดนะครับ นี่ครับโค้ดฝาโปร่งนะครับดูครับในรูปให้ดูกันเลย นี่ครับ โค้ดเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับเครื่อง Bi-Turbo วางขวางแบบนี้นะครับ โอ้โหสวยๆเลยเครื่องแน่นๆนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบด่วนนะครับไมล์สามหมื่นนะครับ ราคานะครับหายจากราคาป้ายแดงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำนะครับป้ายแดงล้านแปดแสนรุ่นนี้ท็อปสุด นะครับราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นคุ้มมากๆสนใจติดต่อด่วนก่อนรถติดจองนะครับมาไวไปไวรุ่นนี้ครับเมษายนนี้ใครกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับขั้นเทพออปชั่นจัดเต็มแบบนี้คันนี้ต้องจัดเลยนะครับรีบด่วนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสนใจรีบด่วนครับเหมือนเดิมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับสวัสดีครับ